สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอานโดย อาจารย์มูฮัมหมัดอาลี นัดวี
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับเช่นเคย เป็นประจำนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นั้นเราจะได้มีโอกาสที่จะได้มาพูดคุยเรียนรู้รับทราบร่วมกันนะครับเรื่องราวของอัลกุรอาน ที่ เราก็พยายามที่จะได้บอกและก็เน้นย้ำกันอย่างสม่ำเสมอนะครับว่ากุรอานที่เป็นธรรมนูญกุรอานที่เป็นทางนำ นะครับ เราซึ่งเป็นผู้ศรัทธาควรจะต้องใส่ใจให้มากๆการเน้นย้ำอย่างนี้นะครับไม่ใช่เพื่ออะไรนะครับเพื่อให้เราทุกคนนะครับทุกครั้งที่เราได้มาพบเจอกันอย่างนี้นะครับตอกย้ำความมั่นใจของตัวเองตอกย้ำความสำคัญของการที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของอัลกุรอานนะครับเพื่อ บางครั้งเนี่ยนะครับด้วยกับการที่เรานั้นอยู่กับอัลกุรอานมาตั้งแต่เล็กๆนะครับ มันก็อาจจะมองว่ายิ่ง อยู่ด้วยกันนานๆก็จะทำให้รู้สึกทุกอย่างมันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะยังไงก็ได้อะไรก็ได้นะครับแต่วันนี้พี่น้องครับเราต้องเข้าใจใหม่ว่ากุรอานไม่ใช่อย่างนั้นกุรอานเป็นสิ่งที่เราจะต้องพยายามนะฮะขอใช้คำว่าพยายามศึกษาพยายามเรียนรู้ทำความเข้าใจนะครับเพราะข้อที่หนึ่งคือเราได้พักผลผลบุญข้อที่สองถ้าเราสามารถจะพัฒนาขึ้นไปอีก step หนึ่งในการเข้าใจในการ รู้ความหมาย นัยยะของอัลกุรอานนะครับข้อตักเตือนมุมมองเราจะได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและการดำเนินชีวิตของเรา ที่เราบอกว่ากุรอานคือทางนำนี่แหละครับเราจะเห็นทางนำต่างๆเหล่านั้นนะครับซึ่งจะแตกต่างกับความเข้าใจในอดีตที่บอกว่ากุรอานก็เหมือนกับที่เราอ่านอลิบาตาตอนเล็กๆนะครับเหมือนกับตอนที่เรา ถูกสั่งใช้ให้ไปเรียนหนังสือแขกในอดีตที่เราเรียกกันนะครับแต่วันนี้พี่น้องครับด้วยกับการที่เราได้ ศึกษาเราได้เรียนรู้เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับเราจึงได้รู้ว่ากุรอานคือชีวิตกุรอานคือสิ่งที่เราทิ้งไม่ได้เลยนะครับจึงอยากที่จะให้เรานั้นพยายามที่จะได้นำอัลกุรอานเข้าสู่ระบบการดำเนินชีวิตของเรารายวันให้ได้นะครับในรูปแบบต่างๆนะจะอ่านจะทบทวนจะ ท่องจำจะรู้ความหมายจะทำความเข้าใจนะครับนะทั้งหมดเหล่านี้ได้หมดเลยนะครับก็อยากที่จะได้ให้ช่วงเวลาที่เราได้มีโอกาสพบเจอกันอย่างนี้นะครับได้ทบทวนกันก่อนที่เราจะเดินหน้าแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับครับพี่น้องครับเราอยู่ในซูเราะห์อัซซุมัรนะครับยุสที่ยี่สิบสี่นะฮะ อายะห์วันนี้นะครับอายะห์ที่เจ็ดสิบสองนะครับเท้าความในตอนที่แล้วนิดหนึ่งนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ว่าเมื่อบรรดาผู้ปฏิเสธทั้งหลายถูกเกณฑ์หรือต้อนลงสู่นรกยะฮันนัมแบบเป็นหมู่ๆเป็นกลุ่มๆนะครับก็แน่นอนครับก็มีคำถามว่าไม่ได้มีรอซูลไม่ได้มี ผู้ที่มาชี้นำมาบอกกล่าวพวกท่านกันนั้นหรือนะอันนี้เป็นคำถามของมาลาอิกะฮ์ที่เฝ้าอยู่ในนรกยะฮันนัม นะเพื่อให้รู้ว่าที่ทำไมถึงมาตรงนี้ไม่ได้ว่าต้องการให้มาไม่ได้ว่าแต่เราเลือกเองหรือเปล่า เรา ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้เนี่ยนะครับเราไม่ยอมเชื่อฟังบรรดารอซูลที่มายังแต่ละประชาชาตินะครับแล้วก็ยังได้ต่อต้านนะยังได้ฝ่าฝืนอีกทั้งวันเนี้ยวันที่จะเกิดอย่างเนี้ยนะก็บรรดารอซูลทั้งหลายก็เตือนแล้วไม่ใช่หรือ นะบอกแล้วไม่ใช่หรือว่าจะจะมีวันนี้จะเกิดอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับสุดท้ายทำไมครับเป็นข้อยืนยันของบรรดาผู้ที่เขาเรียกว่า จะต้อง อยู่ในนรกนะครับก็คือพูดว่ายอมรับแล้วก็ได้บอกว่านี่คือสิ่งที่ ถูกประจักษ์ถูกบันทึกไว้สำหรับผู้ที่ปฏิเสธนะครับก็คืออาดาบนั่นเองนะครับอายะถัดไปนะอายะที่เจ็ดสิบสองได้บอกว่ากีละดุคุลูอับวาบะญะฮันนัมคอลิดีนะฟีฮานี่เป็นคำพูดที่แค่คำพูดอย่างเดียวมันก็สยองแล้วพี่น้องครับ นะก็จะมีคำกล่าวขึ้นว่าพวกเจ้าพวกท่านทั้งหลายจงเข้าสู่ประตูของนรกยะฮันนัมแบบนิรันดร โอ้โห มันหวาดเสียวนะครับนี่ยังไม่ได้เข้าเลยนะแค่ถูกกล่าวว่าอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกสลดใจทรมานนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นภาพสะท้อนให้พวกเราทั้งหลายนั้นได้เข้าใจนะครับว่าเมื่อเราทุกคนมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้นะครับเรามีชีวิตอยู่ในช่วงนี้ช่วงไหนครับช่วงที่เรามีโอกาสที่จะศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจเรื่องราวของอัลกุรอานนะครับก็ใช้ช่วงเวลาของเราพี่น้องครับให้ได้รู้ว่าเมื่อกุรอานบอก เมื่อกุรอานแจ้งอย่างนี้แล้วนะครับแน่นอนครับสิ่งนี้เกิดขึ้นแน่นอน นะและเราจะเป็นคนนั้นหรือเราจะเป็นบุคคลที่ถูกกล่าวว่าให้เข้าในนรกในประตูของประตูทั้งหลายของนรกยะฮันนัม อย่างถาวร นะฮะแปลว่าเข้าแล้วไม่มีโอกาสที่จะออกมาอีกแล้วนะไม่ว่าทุกกรณีหรือไม่ว่ากรณีใดก็แล้วแต่นอกจากอัลลอฮ์ทรงประสงค์เท่านั้นนะครับดังนั้น สิ่งเหล่านี้พี่น้องครับเราทุกคนก็จะต้องมองถึงว่าผลลัพธ์ เกิดอย่างนี้แล้วนะครับอะไรที่ทำให้เกิดผลลัพธ์อย่างนี้ ย้อนกลับไปนิดหนึ่งเพื่อให้เราได้คิดไปพร้อมๆกันนะครับว่า ผู้ที่ถูกกล่าวอย่างนี้และให้ ถูกต้อนลงในนรกนะครับ แบบถาวรอย่างเงี้ย เขาทำอะไรเขาปฏิบัติตัวอย่างไรเขาใช้ชีวิตในโลกดุนยานี้แบบไหนนะครับ ย้อนกลับมาดู เพื่อให้เรารู้ว่าถ้าวันนี้เนี่ยเรา ห่างกันมากี่ปีครับ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปี สำหรับในยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วยุคก่อนๆหน้าหน้านี้นะอีกกี่พันปีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ถอยๆกลับไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามเราจะรู้ว่าพฤติกรรมของคนเหล่านี้พฤติกรรมของ กลุ่มชนที่ได้ฝ่าฝืนไม่เชื่อฟังต่อต้านนะครับไม่ยอมที่จะพิจารณาคำบอกกล่าว เรื่องราวดีๆนะครับในเรื่องของ ศาสนานะครับที่พระองค์อัลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุได้ส่งบรรดารอซูลทั้งหลายมาได้มาอ่านโองการต่างๆให้ฟังได้มา ตักเตือนได้มา บอกกล่าวนะครับย้ำเตือนถึงความน่ากลัวถึงวันนี้คือวันแห่งการตอบแทน วันกิยามะห์นั่นเองนะครับและพฤติกรรมเหล่านั้นพฤติกรรมของบรรดา ผู้ที่ไม่ยอมรับเหล่านี้เป็นอย่างไร และถ้าวันนี้นะฮะเราเป็นแบบนั้น ถ้าวันนี้เรา ปฏิบัติตัวอย่างนั้น นะไม่แตกต่างกับผลลัพธ์พี่น้องครับ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่บอกว่าทำไมเราต้อง ทบทวนทำไมเราต้องมองนะนั่นก็คือสิ่งที่เราจะได้รับเราจะได้รู้ว่าทิศทางของการใช้ชีวิตของเราที่เหลืออยู่เป็นอย่างไรนะครับ อายะถัดอัลลอฮฺได้บอกฟะบิสมัสวัลมุตะกับบิรีนนะครับก็คือนั้นที่พำนักที่น่าอดสู สำหรับผู้ที่โอหังยะโสนั้นก็คือนี่แหละครับนี่คือที่พำนักที่น่าอดสูอย่างยิ่ง สำหรับผู้ที่ตะกับบรอยู่ในดุนยารู้สึกว่าเก่งรู้สึกว่าเขา มองตัวเองว่าเป็นบุคคลที่ เหนือชั้นเหนือกว่าคนอื่นดีกว่าคนอื่น แล้วก็มีอำนาจนะครับมีพลพรรคพวกพ้องมากกว่าคนอื่นนะฮะนั่นคือสิ่งที่ เราได้เห็นแล้วก็กุรอานได้บอกและประจักษ์ให้เห็นนะครับ ต่อมาครับในอายะห์ถัดไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าวาซีก็สังเกตนะฮะอายะห์กุรอานจะบอกอย่างนี้นะครับเมื่อบอกถึงผู้ที่ เรียกกันว่า ไม่เชื่อฟังแล้วก็จะให้อีกมุมมองหนึ่งเพื่อให้เราทุกคนนั้นใช้สติคิดไตร่ตรองว่านี่คือสองกลุ่มเท่านั้นในวันนั้น มีสองทางเท่านั้นที่จะเดินทางไป และเราจะเลือกเส้นทางไหนอยู่ที่เราที่จะเลือกนะครับวะซีกัลลซีนัตตะกอร็อบบะฮุมอิลันญันนะติซุมารอ และเช่นเดียวกันนะครับบรรดาผู้ที่ยำเกรงพระวิบาลของพวกเขา ก็ถูก ล้อมรอบต้อนนะเพื่อที่จะได้ เข้าในสวรรค์ของ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเป็นหมู่หมู่ นั้นไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ เขาเรียกฝ่าฝืน หรือผู้ที่ศรัทธาก็จะถูก ทำไมครับเรียกมาต้อนมาจับมาเป็นกลุ่มๆเพื่อที่เข้านะถ้าศรัทธาก็ให้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าปฏิเสธก็ให้ตกนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ฮัตตาอิซาจาอูฮาวะฟุติฮัตอับวาบุฮาและเมื่อคนเหล่านี้ผู้ที่ศรัทธาเหล่านี้ ได้ถูกนำมาสู่หน้าประตูสวงสวรรค์ ประตูสวงสวรรค์ทั้งหลายก็ถูกเปิดขึ้นและมีคำกล่าว วะกอละละฮุมคอซะนะตุฮา นะผู้ที่ได้ดูแลสวรรค์หรือดูแลประตูสวรรค์นะครับก็ได้กล่าว กับบรรดาผู้ที่ยำเกรง พระบิดาของพวกเขา นะครับผู้ที่จะได้รับรางวัลเนี่ยนะครับสลามุนอะลัยกุม ขอความสันติจงมีแด่พวกท่านโอ้โหภาพบรรยากาศแตกต่างเลยนะ นะฮะความรู้การต้อนรับการบอกให้ให้มีความ สุขุมเยือกเย็นมีความสุขเรียกว่าทุกคนก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นด้วยคำพูดที่บอกว่าซาลามุนอะลัยกุม ติบตุมฟะดุคุลูฮาคอลินพวกท่านทำดีแล้ว ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว นะครับ ได้เลือกได้ตัดสินใจได้อดทนได้ฟันฝ่าอุปสรรคทำดีทั้งหมดแล้ว หมายถึงชีวิตในดุนยาเนี่ยที่เลือกที่จะเป็นผู้ศรัทธาเลือกที่จะ ยำเกรงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลือกที่จะปฏิบัติตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลือกที่จะเชื่อฟังบรรดารอซูลของพวกเขา ติบตุม พวกท่านทั้งหลายทำดีแล้วฟะดคุลูฮาคอลิดีนดังนั้นจงเข้าสู่สวงสวรรค์อย่างนิรันดร อย่างถาวร โอ้โหพี่น้องนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้กับเราทุกๆคนนะครับถามว่าคำพูดนี้เกิดขึ้นไหมแน่นอนครับ ขออย่างเดียวว่าเราอย่าเพิ่งไปมองถึงผลลัพธ์อย่างเดียวและอยากจะได้โดยที่ณวันนี้ปัจจุบันนี้เราไม่ได้ พยายามหรือไขว่คว้านะในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง และเราอยากจะได้รับผลผลตอบรับที่ดีงามมันคงเป็นไปไม่ได้ นั่นหมายความว่าเราเองวันนี้ต้องเลือกต้องพยายามบอกตัวเองเสมอนะครับว่า เรื่องของศาสนา เรื่องของอิสลามเรื่องของอิบาดะห์มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว มันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วขอให้เราได้ตัดสินใจลงมือตั้งใจมั่นมั่นใจและปฏิบัติ ตามหลักการที่ถูกต้อง และแน่นอนครับคำกล่าวคำ ต้อนรับอย่างนี้ก็จะเกิดขึ้นกับเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับนะนั้นถ้าเราอยากจะได้คำว่าซะลามุนอะลัยกุมติบตุมฟะดคุลูฮาคอลิดีนนะครับอันนี้เป็นการกล่าวต้อนรับเป็นการกล่าวที่บอกให้รู้ว่า ในดุนยาที่เรา กล้าที่จะตัดสินใจท่ามกลางการไม่เห็นด้วยของสังคมรอบข้างนะครับนะของกระแสของวัฒนธรรมกระแสของเอ่อชาวบ้านอะไรก็แล้วแต่นะที่มันเกิดขึ้นแต่เรายืนหยัดในความถูกต้อง เชื่อฟังนะครับและปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ตามรูปแบบของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดารอซูลทั้งหลายที่แต่ละยุคแต่ละสมัยที่เกิดขึ้นนะครับแน่นอนนี่คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่นะครับ ต่อมาครับด้วยกับสิ่งที่ บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับได้รับเนียมัตนะครับก็ไม่ได้ ยิงยะโสและตะกับบรและลืมตัวแต่อย่างใดนะครับได้กล่าวว่าพวกเขาทั้งหลายพางกล่าวว่าบกอลุลฮัมดุลิลลาฮิลลาดีซอดะกะนาวะดะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่จะสะท้อนให้เห็นนะครับว่าบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนี่นะครับได้รับเนี่ยมัดได้แม้กระทั่งจะได้เข้าสวรรค์แล้วนี่ยังไม่ลืมหรือยังไม่ ทิ้งนะการชุกรการขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพวกเขาถึงพากันกล่าวว่าอัลฮัมดุลิลละห์มวลการสรรเสริญทั้งหลายเป็นสิทธิของอัลลอฮ์ นะ หมายถึงการขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ซึ่งที่ทำให้สัญญาของพระองค์ให้เราให้ที่ได้สัญญากับเราไว้ได้ได้ประจักษ์ ได้ให้มันสมบูรณ์นั่นหมายความว่าตอนนี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวไว้ในอัลกุรอานสัญญาอะไรครับ คนที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ คนที่เชื่อฟังอัลลอฮ์ คนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์จะได้รับรางวัลนะฮะคือสวงสวรรค์เป็นการตอบแทน และเมื่อวันนั้นมาถึง ก็ได้ประจักษ์แล้วไงได้เห็นแล้วนี่คือรังนี่คือสัญญาที่อัลลอฮ์ได้ให้ไว้ นี่คือสัญญาที่อัลลอฮ์ที่ได้บอกไว้ และวันนี้เราได้ประจักษ์ นะพี่น้องครับอีกอายะหนึ่งได้บอกเพื่อที่สอดคล้องกับการที่บอกอย่างนี้นะครับก็คือในเรื่องของการที่ชาวสวรรค์กับชาวนรกเมื่อได้เห็นถึงทิศทางของการที่จะได้ไปอยู่ตรงนั้นแล้วนะครับก็กล่าวกันว่าท่านได้รับสัญญาท่านได้รับ สิ่งที่พระเจ้าของท่านสัญญาไว้หรือยัง ชาวนรกบอกว่าฉันได้แล้ว อัลลอฮ์สัญญาว่าสำหรับผู้ปฏิเสธจะได้ตกนรกได้แล้ว นะและชาวสวรรค์ก็บอกว่าเราก็ได้แล้วตามที่พระองค์ได้สัญญาไว้ ดังนั้นเมื่ออัลลอฮ์สัญญาและบอกไว้นะฮะในอัลกุรอานว่าใครจะได้รับอะไรเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่หมายว่าคือเรา แต่มันหมายความว่าคือใครก็ตามที่ได้ปฏิบัติตามคำสั่งใช้ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่อัลลอฮ์ได้บอกเอาไว้เนี่ย นะผลลัพธ์ก็คือตามนี้เลยแต่ถ้าหากว่าไม่ล่ะครับ นะยังยืนหยัดเอาใจตามใจตัวเองตามใจสังคมตามใจกลัวคนนู้นว่ากลัวตระกูลจะเสื่อมเสียชื่อเสียงแน่นอนแหละครับสุดท้ายเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่ เสียใจและขาดทุนนะครับ ต่อมาครับ เขาได้กล่าวว่าวะอัลรัสนัลอัรฎนะตะบะวะมินัลญันนะติฮัยซุนะชะฟะเนียมะอัจรุลอามิลีนนะครับนั่นก็คือสิ่งที่บอกว่าการได้รับรางวัลในสวงสวรรค์นั้นก็คือสามารถที่จะใช้สามารถที่จะอยู่ในนี้ได้อย่างเขาเรียกทำอะไรก็ได้ เป็นอิสระภาพเป็นอิสระในการดำเนินชีวิตอย่างถาวร วันนี้เราทำอยู่อิสระได้กี่ปีแล้วครับในดุนยาถ้าเราจะมีความอิสระได้กี่ปีครับ นะสองปีสามปีถูกไหมฮะ และปัญหารุมเร้าก็ท่านี้อิสระไม่ได้แล้ว แต่ในสวรรค์นั้นมีความอิสระภาพนะมีการเป็นอยู่ที่ถาวรจะใช้ชีวิตอย่างไรอยู่อย่างไรก็ให้สุให้สุนัชะตามตามที่เราต้องการเลยฟะเนียมาอัจลุลอามิลีนนี่คือรางวัลนะครับที่ยิ่งใหญ่นะครับนี่คือเอ่อรางวัลที่ยอดเยี่ยม สำหรับผู้ที่ปฏิบัติ สำหรับผู้ที่เสียสละ สำหรับผู้ที่เลือกเส้นทางของการใช้ชีวิตในโลกดุนยานี้พี่น้องเห็นไหมครับว่า ในกุรอานบอกเรื่องคือเรื่องของอามันการงานนะฮะฟะเนียมาอัจรุลอามิลีนสำหรับคนที่ปฏิบัตินะ มันไม่ใช่อยู่ๆนอนๆแล้วก็ คิดว่าจะได้ก็ได้ นะโอ้ปะปะฉันเป็นอาจารย์ฉันคงจะได้รับมรดกตกทอดไม่มีครับใครทำคนนั้นได้ นะใครทำคนนั้นได้นะครับในโลกดุนยานี้เนี่ยเราเตือนเราบอกเราสอนเราแนะนำเราชักชวนกันได้หมดเลยครับ แต่เมื่อไปถึงวันแห่งการตอบแทนแล้วทุกคนจะต้องรับผิดชอบพฤติกรรมการกระทำของตัวเองดังนั้นฟะเนียมะอัจลุลอามิลีนนั่นก็คือรางวัลของผู้ที่ทำงานผู้ที่ปฏิบัติงานผู้ที่เชื่อฟังนะครับผู้ที่ยอมยอมเจ็บในโลกดุนยานี้เพื่อที่จะรักษาไว้ซึ่งศาสนาของอัลเลาะห์นะครับแน่นอนครับในวันนั้นเขาจะได้เขาเรียกว่ารางวัลที่ที่ น่าน่า ชมเชยนะครับและเป็นรางวัลที่ยอดเยี่ยมสำหรับคนที่ได้ปฏิบัตินะครับในอายะห์สุดท้ายของซูเราะห์นี้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าวะตะรัลมะลาอิกะตะฮาฟีนมินฮาวลิลอาร์ช นะยังไม่พอที่ได้อยู่ในสวรรค์นะครับยังให้เห็นถึงบรรยากาศนะครับก็จะได้เห็นว่าเหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์นั้นรอบล้อมนะครับใน บัลลังก์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายุซับบิฮูนะบิฮัมดิร็อบบิฮิมนะก็สรรเสริญพระบิดาของพวกเขานั่นหมายความว่าคำสรรเสริญคำ ที่ได้กล่าวนะครับมันไม่แตกต่างอะไรกับที่เราเคยได้รับได้สรรเสริญอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายามที่เราอยู่ในโลกดุนยานี้ กำลังจะบอกว่าคำกล่าวคำสรรเสริญของเรากับคำสรรเสริญของเหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์นี่เหมือนกันเลย นี่คือความประเสริฐนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราจะได้ประจักษ์แล้วได้เห็นในตรงนั้นวะกูดียบัยนะฮุมบิลฮัก และแน่นอนครับคำตัดสินระหว่างพวกเขาคำตัดสินที่ได้พิพากษาในวันนั้นนะครับก็เป็นการตัดสินและพิพากษาอย่างเป็นธรรมไม่อาธรรมนะครับไม่ลำเอียงไม่อะไรทั้งสิ้นกับใครแต่มันเป็นสิ่งที่เรียกกันว่า สัจธรรมความเหมาะสมความสมควรอย่างยิ่งนะครับและทุกคนรู้เลยนะครับทุกคนประจักษ์ว่าสิ่งที่เขาได้รับนั่นก็คือเหมาะแล้วกับพฤติกรรมที่เขาได้ทำไว้นะครับไม่มีการ เรียกกันว่าไป รื้อฟื้นคดีไปอุทธรณ์ไม่มีแล้วครับเพราะทุกคนยอมรับในพฤติกรรมในการกระทำที่ฝ่าฝืนยอมรับพฤติกรรมในการกระทำที่ ไม่ไม่เห็นด้วยกับคำสอนคำบอกคำเตือนของเหล่าบรรดารอซูลที่มาอย่างพวกเขาทั้งหลายดังนั้นเมื่อถึงวันนั้นก็ถูกตัดสินในรูปแบบต่างๆนะครับถูกตัดสินในการลงโทษต่างๆนั้นพวกเขาทั้งหลายก็ก็เรียกว่าไม่มีข้อที่จะไปต่อรองอะไรเลยนะครับนั่นก็คือวะกุดียบัยนะฮุมบิลฮักการตัดสินพวกเขาก็ด้วยความยุติธรรมวะกีลัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนและยังมีคำกล่าวเพื่อให้ได้เป็นกำลังใจและให้เขานั้นได้มีความสุขในการที่จะได้อยู่ในสวนสวรรค์อย่างนิรันดรตลอดกาลที่บอกว่ายังมีคำกล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนนะมวลการสรรเสริญทั้งหลายเป็นสิทธิของพระผู้บานแห่งสากลโลกดังนั้นพี่น้องครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ กุรอานบอกเราให้รู้ว่าการที่เรายืนหยัดนะครับในการทำอามัลอิบาดะห์ในการศึกษาในการเชื่อฟังคำสอนคำบอกกล่าวของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในรูปแบบต่างๆนั้นถึงแม้ว่ามันอาจจะดูว่าเราเหมือนอยู่ตัวคนเดียวนะครับก็ให้เราได้เข้าใจแหละครับว่าถึงวันนั้นแล้วเป็นวันที่เราจะได้เป็นคนที่ภูมิใจที่สุดจากการกล้าตัดสินใจและกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องของพวกเราทุกคนนะครับครับพี่น้องครับเวลาหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มูฮัมหมัดอาลี นัดวี ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ข่าวสารบริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์